สวัสดีครับ อยู่กับผมช่างหนึ่งนะครับ ก็ จะมาพูดเรื่อง รถวันนี้ ก็หลายคนนะครับทำรถนะครับ ผมจะบอกไว้ว่าอย่าเอาหน้าไมล์เป็นที่ตั้งนะครับ หลายคนชอบเอาหน้าไมล์เป็นที่ตั้ง130 140หน้าไมล์ แต่ GPS ได้เท่านี้ ผมจะบอกว่า อย่าเอาหน้าไมล์เป็นที่ตั้ง อย่าไปฟังเพื่อนเยอะ อย่าไปเชื่อกูรู YouTube เยอะ มันต้องถามตัวเองก่อนครับ ว่า ทำแล้วมีตังค์ซ่อมไหม ทำไมผมถึงพูดแบบนี้ บางคนมีตังค์แต่งนะ แต่ไม่มีตังค์ซ่อม เราต้องเผื่อปัญหาด้วยครับ ขับไป พัง ต้องมีตังค์ซ่อม ไม่ใช่โอ้โหมีตังค์แต่งพอพังขึ้นมาคราวนี้รถทำมาหากินครับ ไม่มีตังค์ทำแล้วก็ไม่มีเงินใช้นะครับ ก็เหมือนเวลารถทำลูกใหญ่ๆครับ ใส่แคมครับ บางคนบอกว่าไม่ต้องใส่ก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้ครับ แต่ไม่แรงครับ ไม่ตอบโจทย์ครับ แต่ร้านผมจะเน้นทำสนุกครับ ไม่ได้ทำแข่งกับใครนะครับ แต่รถแข่งก็ทำนะครับ คือใช้เฉพาะในสนามเท่านั้นนะครับ ก็ ให้มองตัวเองก่อนครับ ว่ามีงบเท่าไหร่ หลายครั้งที่มีลูกค้าถามนะครับ แล้วผมจะถามกลับไปเสมอว่า มีงบเท่าไหร่ ผมไม่ได้ดูถูกนะครับ แต่ผมอยากจะจัดในสเปคที่ งบที่ลูกค้ามี ถ้าลูกค้ามีงบเท่านี้ เราก็จะจัดสเปคให้เท่านี้ แรงไม่พัง แรงและไม่พังครับ หลายคน มีงบไม่ถึง แต่อยากได้โอ้ลูก60 70แต่มีงบไม่ถึง แคมไม่ได้เปลี่ยน ไอ้นู่นไม่ได้ทำวาล์วไม่ได้ ทำ รถก็รอ การระเบิดครับ รอการระเบิดครับกำลังอัดเยอะฝา แคมอะไรทุกอย่างไม่ balance ระเบิดอย่างเดียวครับ ลูกแตก เสื้อแตก ฝาทะลุอะไรเงี้ย มันมีผลหมดครับ ผมไม่ได้ดูถูกลูกค้านะ ว่าลูกค้าจะมีตังค์เท่าไหร่ แต่ผมอยากให้ลูกค้า บอกกับผมว่ามีงบเท่านี้ได้อะไรบ้าง ถ้ามีงบเท่านี้ได้เท่านี้ ลูกค้าพอใจใน ความแรงเท่านี้ อย่าไปยึดกับหน้าไมล์มากครับ เชื่อผม สวัสดีครับ